สวัสดีค่ะทุกวันนี้นะคะ อากาศหนาวเมื่อวานนี้นะคะ หิมะตกแล้วก็มีฝนมาด้วยโชคดีหน่อยค่ะ ตกมีฝนแล้ว หิมะก็จะละลายเร็วค่ะ วันนี้หิมะละลายก็มีแดดออกมาหน่อย วันนี้ป้าแป๋วจะไปยื่นภาษีประจำปีนะคะ จะไปยื่นภาษีประจำปีกับซาโนซังกันค่ะ เสร็จแล้วก็จะไปแวะดูผักค่ะ ที่ร้านขายผักร้านสหกรณ์นะคะ ที่ชาวบ้านเขาเอาผักมาขายกัน ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ หน่อไม้เริ่มจะออกแล้วค่ะ หน่อไม้ใต้ดินค่ะหวานๆน่ะป้าแป๋วจะไปดูนะคะว่ามีหน่อไม้ไหม ไปค่ะเราไป เดี๋ยวรอซาโนซังกันก่อน โชคดีค่ะ วันนี้หิมะละลายแล้ว โอ้โห เมื่อวานนี้แบบทั้งฝนทั้งหิมะแบบหนาวมาก หนาวมาก แต่ถ้าฝนหิมะตกด้วยฝนตกด้วยหิมะจะละลายเร็วค่ะ โชคดี ซาโนซังมาแล้วค่ะ ไปเราไปกัน ผักมาเยอะเลย ได้ผักมาเยอะเลยค่ะ เพราะตั้งใจไปซื้อผักนะคะ ได้ผักมาเยอะเลย ดูกระหล่ำ หัวเบ้อเร่อเลย อันนี้เป็นยอดของวาซาบินะคะเขาก็จะมีรสชาติออกเหมือนวาซาบิค่ะ ถั่ว หัวไชเท้า นี่ได้หน่อไม้มาด้วย ช่วงนี้นะคะหน้าฤดูใบไม้ผลินะคะเราต้องกินหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ใต้ดินนะคะหวานอร่อย ปีละครั้งนะคะเราจะได้กิน ซื้อผักมาเยอะเลย นี่ ดูมะเขือเทศ อันนี้เป็นผักชีนะคะ ผักชี ถั่วงอก แล้วก็มีมิโซะนะคะชิโร่มิโซะ เฮ้ยมาถึงบ้านก็เหนื่อยค่ะ ก็ไปยื่นเอกสารภาษีประจำปีนะคะเสร็จก็ไม่ยุ่งยากเพราะป้าแป๋วกรอกเอกสารแล้วเนาะเราก็ไปยื่นแค่นั้น ก็ไปต่อกันที่ ร้านขายผักค่ะเป็นร้านสหกรณ์การเกษตรนะคะที่ชาวบ้านเอาผักมาขายค่ะ คือเราเน้นผักนะคะป้าแป๋วเป็นคนที่ชอบกินผักมากไปที่นี่นะคะก็คือต้องการไปซื้อผักอย่างเดียวค่ะไปซื้อผักจริงๆก็ได้ผักกันมาเยอะกับซาโนซังค่ะซื้อได้ผักกันมาเยอะอันนี้ป้าแป๋วว่าจะทำ นะคะหน่อไม้ย่างมิโซะนะคะ ก็ค่ำแล้วเพราะว่าป้าแป๋วต้องไปต่อค่ะในกลุ่มหมู่บ้านของป้าแป๋วนี้จะมีแบบ meeting คนสูงอายุนะคะก็45 ปีก็มี50 ปีก็มีประมาณนี้ค่ะกับคนไม่สบายก็มีนะคะสำหรับคนสูงอายุที่ไม่สบายนะคะมีเป็นโรคมะเร็งด้วยนะคะแต่เขาก็ยังแข็งแรงอยู่ค่ะก็จะมีการ meeting นะคะแล้วก็ไปพูดไปคุยให้กำลังใจมีอะไรสนุกสนานเราก็ไปคุยไปให้กำลังใจนะคะกับคนสูงวัยคนสูงวัยในญี่ปุ่นจะอยู่คนเดียวเยอะค่ะเยอะ บางคนนี้นะคะไม่สบายก็ยังอยู่คนเดียวนะคะอยู่คนเดียวป้าแป๋วไปเจอมาแล้วเดี๋ยวป้าแป๋วจะเล่าให้ฟังค่ะ แล้วทีนี้วันนี้ป้าแป๋วก็เลยจะไปเหมือนกันค่ะไปให้กำลังใจลุงคนหนึ่งแกเป็นมะเร็งนะคะเป็นมะเร็งปอดแกผ่าตัดมา2 ครั้งแล้วนะคะแต่แกก็ยังแข็งแรงอยู่ ทีนี้ป้าแป๋วก็จะไปสอนภาษาไทยด้วยค่ะครั้งที่แล้วป้าแป๋วก็ไปพูดไปคุยเรื่องประเทศของเรานะประเทศไทยแบบโน่นนี่นั่นนะคะครั้งที่แล้วป้าแป๋วก็ไปนะคะไปสอนภาษาไทยแต่ไม่ได้กดวิดีโอคิดว่ากดแล้ว <laughs> ไม่ได้กดค่ะเดี๋ยววันนี้ไปป้าแป๋วจะถ่ายมาให้ดูวันนี้ไม่ลืมแน่ๆค่ะเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะไปพูดไปคุยกับคนไม่สบายแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะเรามีกำลังใจยังไงอะไรยังไงเราก็ไปพูดไปคุยให้กำลังใจกันเท่าที่เราจะทำได้เนาะไปค่ะเดี๋ยวป้าแป๋วกินข้าวเดี๋ยวป้าแป๋วจะไปต่อเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาทำคลิป หน่อไม้กัน ไปค่ะ นะคะป้าแป๋วมาสอนภาษาไทยให้กับเพื่อนญี่ปุ่นนะคะ เป็นคำไอซัสึนะคะこんにちはこんばんはภาษาไทยนะคะ สวัสดีนะคะแล้วก็อาริงาโตะขอบคุณค่ะ แล้วก็พ่อนะคะ แล้วก็แม่นะคะ วันนี้มาสอนเพื่อนญี่ปุ่นนะคะ มาสอนภาษาไทยให้กับเพื่อนญี่ปุ่นค่ะ
ありがとう。素晴らしかった。
本当？
うん。
หน่อไม้นี่นะคะเขาจะออกช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ คือจะออกเร็วนะคะ เพราะว่าเขายังอยู่ใต้ดินอยู่ค่ะ เขายังไม่โผล่จากดินขึ้นมาเลยนะคะ นี่คือเป็นการขุดจากใต้ดินขึ้นมา คุณสมบัติของเขาเขาจะมีความหวานหวานและอร่อยกว่าหน่อไม้ที่โผล่จากดินขึ้นมาแล้วนะคะ หน่อไม้นี่นะคะ หน่อไม้ช่วงฤดูใบไม้ผลินี่นะคะ ส่วนมากนะคะ จะมีความหวานค่ะ คนญี่ปุ่นนิยมเอามาย่างค่ะ มาย่างแล้วก็ทาด้วยซอสมิโซะค่ะ ซึ่งวันนี้ป้าแป๋วก็จะทำนะคะ หน่อไม้ย่างซอสมิโซะค่ะ โอเคค่ะ เรามาต้มกัน เรามาทำซอสมิโซะกันค่ะ เราจะใช้เป็นมิโซะขาวนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ น้ำตาล ไข่ มิริน สาเก ก็เป็นโชยุนิดหน่อยนะคะป้าแป๋วจะใช้ประมาณนี้นะคะ ใส่มิโซะ1ช้อนเท่านี้นะคะ ใส่น้ำตาล2ช้อนค่ะ นี่ค่ะ สาเก สักประมาณช้อนหนึ่งค่ะ มิรินก็ช้อนหนึ่งค่ะ กะเอานะคะป้าแป๋วกะถูกค่ะ โชยุใส่นิดนึงนะคะ เพราะว่ามิโซะเขาก็จะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ใส่ประมาณนี้ วันนี้อากาศก็แจ่มใสค่ะ หลังจากหนาวมาหลายวันมากเลย วันนี้อากาศแจ่มใสแล้วก็หิมะก็ละลายแล้ว ต้นหอมป้าแป๋วปลูกไว้ ยกมาตากแดดเนี่ย ตายแล้วล่ะ หน่อไม้เรา ย่างเตาถ่านนะคะ แบบหอมๆ ส่องหนุ่มสิ ซ้อมกันอยู่เต็มสนามเลยค่ะ โอ้ย อากาศแจ่มใส ดู ก็จะทาซอสนะคะ เราก็จะย่างให้ซอสมิโซะนะคะเขาไหม้เกรียมๆนิดนึงนะคะเขาจะมีกลิ่นหอมอร่อย นี่ค่ะ ก็โอเคแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาค่ะ มาชิมกันเลย รสชาตินะคะ จะหอมมิโซะ มีความเค็มนิดนึง มีความหวานนิดนึง มีความหอมของหน่อไม้นะคะ แล้วก็หวานของหน่อไม้ ผสมผสานกับความหอมของมิโซะ บอกไม่ถูกอร่อย ลองทำดูนะคะ ลองทำดู ได้กินแล้วนะคะ เราจะรู้รสชาติว่า เริ่มฤดูใบไม้ผลิแล้วนะ เราจะมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆค่ะ โออิชิ นี่ค่ะ อร่อย หอมหน่อไม้ หอมมิโซะ ไม่ไหม้ตรงนี้นะคะ หอม โออิชิ ไอ้ที่ป้าแป๋วยังย่างอยู่นี่นะคะ ป้าแป๋วจะเอาไปให้ซาโนะซังชิมค่ะ นางอยากชิม นางอยากชิมซอสค่ะ เดี๋ยวไอ้นี่ป้าแป๋วจะเอาไปให้ซาโนะซังชิมค่ะ นางบอกว่านางอยากชิม ซอสนี้นะคะ ถ้ามีคิโนเมะใส่นะคะ คือจะมีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อย ป้าแป๋วไปซื้อแล้วหาซื้อแล้วไม่มีค่ะ คิโนเมะนี่ก็คือพริกไทยญี่ปุ่นค่ะ ประมาณนั้นค่ะ เขาจะออกหอมหอมหอมมาก เขาจะอยู่ในตระกูลอะไรนะบ้านเรา มะแขว่นค่ะ เขาจะอยู่ในตระกูลมะแขว่น เขาจะออกกลิ่นหอมแบบนั้นเลยค่ะ คนญี่ปุ่นเขาจะใช้ใบนะคะ มาบดนะคะ ใส่ซอสมิโซะนี้นะคะ เอามาทากับไอ้นี่นะคะ กับหน่อไม้ค่ะ กินกับหน่อไม้จะอร่อยมาก คนญี่ปุ่นนิยมกินค่ะ อากาศก็เริ่มจะอุ่นขึ้นมาแล้วนะคะ ทำนอกบ้านนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย อาจจะมีเสียงรถเสียงเด็กมาซ้อมกีฬาก็มันเป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
พอดีซาโนะซังจะออกไปธุระค่ะป้าแป๋วก็เลยไม่ต้องยกไปที่บ้านค่ะ ชิมตรงนี้เลย
いただきます。
うわ。硬いよ。
うん、うん、うん。
ね。
あ、美味しい。
タケノコの香りの。
美味しい、これ。
美味しいでしょ？美味しいでしょって。
お店、あ、味噌はどうやって？
あれ、みりん、酒、卵。
タイ語ちょっと覚えたよ。ちょっと3つ言えるよって言って。
ซาโนะซังตอนนี้นะคะ เก่งภาษาไทยมาก เพราะว่าป้าแป๋วไปสอนภาษาไทยนะคะ ให้กับกลุ่ม
4つ言えます。
<laughs>
4つ言えますって言って。
พูดได้เยอะตอนนี้เพราะว่าป้าแป๋วไปสอนภาษาไทยในกลุ่มของคนสูงอายุที่นี่ด้วยนะคะซาโนะซังเก่งภาษาไทยขึ้นมาเยอะเลย <laughs> นางบอกว่า
いい言っていい？
เฮ้ย
はい。สวัสดีค่ะ
次は
ขอบคุณค่ะ
次は
พ่อお父さん。
はい
พ่อแม่
はい
お母さん。
はいあとは
そんだけ。
ไม่เป็นไรค่ะ
あ、そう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 。あ、ไม่เป็นไรかね。そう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 。あとね、トムヤンクン
กะเพราไรซ์
ガパオライス。はい。
その様これ柔らかい、温かい。待って待って。これかは。
花。
本当、こうみたいに少しタレ。
うん。
香りのすごいでしょ？タレ美味しいでしょ？美味しいでしょって。
甘い。うん。
うん。
うん。
อร่อยเนาะอร่อยอร่อยกะよかった。
うまい。上手ね。
これ白い白いの味噌。だから白いの味噌と酒のね、ちょっと香りの。ごちそうさまขอบคุณค่ะ
ごちそうขอบคุณค่ะ
นางจะไปธุระพอดีป้าแป๋วไม่ต้องยกไปที่บ้านค่ะ ก็เลยเรียกนางมากินที่นี่เลย ขอบคุณค่ะซาโนซัง
ありがとう。
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ นางไปธุระ